จีวรวรรคสิกขาบทที่แปด เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นบุรุษผู้หนึ่งได้กล่าวคำนี้กับภรรยาว่า ฉันจักยังท่านพระอุปนันทะให้ครองจีวร ภิกษุรูปหนึ่งผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ได้ยินบุรุษนั้นกล่าวคำนี้ จึงเข้าไปหาท่านพระอุปนันทศากยบุตร ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านอุปนันทศากยบุตรว่า อาวุโสอุปนันทะ ท่านเป็นผู้มีบุญมากในสถานที่โน้น บุรุษผู้หนึ่งได้กล่าวคำนี้กับภรรยาว่า ฉันจักยังท่านพระอุปนันทะให้ครองจีวร ท่านพระอุปนันทะกล่าวรับรองว่า มีขอรับ เขาเป็นอุปถากของผม ครั้นแล้วท่านพระอุปนันทศากยบุตรได้เข้าไปหาบุรุษนั้นแล้วสอบถามเขาว่า จริงหรือข่าวว่าท่านประสงค์จะให้อาตมาครองจีวร บุรุษ ความจริงผมตั้งใจไว้อย่างนี้ว่า จักยังท่านพระอุปนันทะให้ครองจีวร พระอุปนันทะ ถ้าท่านประสงค์จะให้อาตมาครองจีวรก็จงให้จีวรชนิดนี้เถิด เพราะจีวรที่อาตมาไม่ใช้แม้ครองแล้วจักทำอะไรได้ บุรุษนั้นจึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาขึ้นในขณะนั้นว่า พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเหล่านี้เป็นคนมักมากไม่สันโดษ จะให้ครองจีวรก็ทำไม่ได้ง่าย ไฉนพระคุณเจ้าอุปนันทะอันเราไม่ได้ประวารณาไว้ก่อนจึงได้เข้ามาหา แล้วถึงการกำหนดในจีวรเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินบุรุษนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุปนันทศากยบุตรอันเขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อน จึงได้เข้าไปหาพ่อเจ้าเรือนถึงการกำหนดในจีวรเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประชุมสงฆ์ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า ดูก่อนอุปนันทะ ข่าวว่าเธออันเขาไม่ได้ปวารณาไว้ก่อนได้เข้าไปหาพ่อเจ้าเรือนแล้วถึงการกำหนดในจีวรจริงหรือ ท่านพระอุปนันทะศากยบุตรทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ดูก่อนอุปนันทะเขาเป็นญาติของเธอหรือไม่ใช่ญาติ พระอุปนันทะ ไม่ใช่ญาติพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั่นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำคนที่ไม่ใช่ญาติย่อมไม่รู้การกระทำอันสมควรหรือไม่สมควรของที่มีอยู่หรือไม่มีของคนที่ไม่ใช่ญาติ เมื่อเป็นเช่นนั้นเธออันเขาไม่ได้ปวารณาไว้ก่อน ยังเข้าไปหาพ่อเจ้าเรือนผู้ไม่ใช่ญาติแล้วถึงการกำหนดในจีวรได้การกระทำของเธอนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนท่านพระอุปนันทศากยบุตรโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความคลุกคลีความเกียจคร้าน ตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัด อาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้น ที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการ คือเพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่งเพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง มีพ่อเจ้าเรือนก็ดี แม่เจ้าเรือนก็ดีผู้มิใช่ญาติตระเตรียมทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรเฉพาะภิกษุไว้ว่า เราจักจ่ายจีวรด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้แล้ว ยังภิกษุชื่อนี้ให้ครองจีวร ถ้าภิกษุนั้นเขาไม่ได้ปวารณาไว้ก่อนเข้าไปหาแล้วถึงการกำหนดในจีวรในสำนักของเขาว่า ดีละท่านจงจ่ายจีวรเช่นนั้นหรือเช่นนี้ด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้ แล้วยังรูปให้ครองเถิด เป็นนิสักคียปาจิตตี ถือเอาความเป็นผู้ใคร่ในจีวรดี เรื่องพระอุปนันทะศากยบุตร จบ อนาปฏิวาน ภิกษุขอต่อเจ้าเรือนผู้เป็นญาติหนึ่ง ภิกษุขอต่อเจ้าเรือนผู้ปรารถนาปวารณาไว้หนึ่ง ภิกษุขอเพื่อประโยชน์ของภิกษุอื่นหนึ่ง ภิกษุจ่ายมาด้วยทรัพย์ของตนหนึ่ง เจ้าเรือนใคร่จะจ่ายจีวรมีราคาแพงภิกษุให้เขาจ่ายจีวรมีราคาถูกหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล จีวรวรรคสิกขาบทที่แปด จบ จีวรวรรคสิกขาบทที่เก้า เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคหบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นบุรุษผู้หนึ่งได้กล่าวคำนี้กับบุรุษผู้หนึ่งว่า ผมจักยังท่านพระอุปนันทะให้ครองจีวร แม้บุรุษอีกผู้หนึ่งนั้นก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ผมก็จักยังท่านพระอุปนันทะให้ครองจีวร ภิกษุรูปหนึ่ง ถือการเที่ยวบิณฑบาตได้ยินถ้อยคำที่เจรจากันนี้ของบุรุษทั้งสองนั้น จึงเข้าไปหาพระอุปนันทะศากยบุตร ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระอุปนันทะศากยบุตรว่า อาวุโสอุปนันทะ ท่านเป็นผู้มีบุญมาก ในสถานที่โน้น บุรุษผู้หนึ่งได้กล่าวคำนี้กับบุรุษอีกผู้หนึ่งว่า ผมจักยังท่านพระอุปนันทะให้ครองจีวร แม้บุรุษอีกผู้หนึ่งนั้นก็ได้กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ผมก็จักยังท่านอุปนันทะให้ครองจีวร ท่านพระอุปนันทะกล่าวรับรองว่า มีขอรับ เขาทั้งสองนั่นเป็นอุปัฏฐากของผม ครั้นแล้วท่านพระอุปนันทะศากยบุตรได้เข้าไปหาบุรุษทั้งสองคนนั้น แล้วสอบถามเขาว่า จริงหรือท่านทั้งหลายข่าวว่าท่านทั้งสองประสงค์จะให้อาตมาครองจีวร บุรุษ ความจริงพวกผมได้พูดกันไว้อย่างนี้ว่าจักยังท่านพระอุปนันทะให้ครองจีวร พระอุปนันทะ ถ้าท่านทั้งสองประสงค์จะให้อาตมาครองจีวรก็จงให้ครองจีวรชนิดนี้เถิด เพราะจีวรทั้งหลายที่อาตมาไม่ใช้แม้ครองแล้วจักทำอะไรได้ บุรุษทั้งสองคนนั้นจึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาขึ้นในขณะนั้นว่า พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเหล่านี้เป็นคนมักมากไม่สันโดษ จะให้ครองจีวรก็ทำไม่ได้ง่าย ไฉนพระคุณเจ้าอุปนันทะอันพวกเราไม่ได้ประวารณาไว้ก่อน จึงได้เข้ามาหาแล้วถึงการกำหนดในจีวรเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินบุรุษทั้งสองนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุปนันทะศากยบุตรอันเขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อน จึงได้เข้าไปหาพ่อเจ้าเรือนทั้งหลาย แล้วถึงการกำหนดในจีวรเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประชุมสงฆ์ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในพระเหตุเป็นเค้ามูลนั้นในพระเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า ดูก่อนอุปนันทะ ข่าวว่าเธออันเขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อนได้เข้าไปหาพ่อเจ้าเรือนทั้งหลายแล้วถึงการกำหนดในจีวรจริงหรือ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ดูก่อนอุปนันทะ เขาเหล่านั้นเป็นญาติของเธอหรือไม่ใช่ พระอุปนันทะ ไม่ใช่ญาติพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั่นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำคนที่ไม่ใช่ญาติย่อมไม่รู้การกระทำอันสมควรหรือไม่ควร ของที่มีอยู่หรือไม่มีของคนที่ไม่ใช่ญาติ เมื่อเป็นเช่นนั้นเธออันเขาทั้งหลายไม่ได้ปวารณาไว้ก่อน ยังเข้าไปหาพ่อเจ้าเรือนทั้งหลายผู้ไม่ใช่ญาติแล้วถึงการกำหนดในจีวรได้การกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้ การกระทำของเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล ทรงบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนท่านพระอุปนันทศากยบุตรโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความคลุกคลีความเกียจคร้านตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัด อาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการ คือ เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง มีพ่อเจ้าเรือนก็ดีแม่เจ้าเรือนก็ดีผู้มิใช่ญาติสองคนตระเตรียมทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรเฉพาะผืนผืนไว้เฉพาะภิกษุว่า เราทั้งหลายจักจ่ายจีวรเฉพาะผืนผืน ด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรเฉพาะผืนผืนเหล่านี้แล้ว ยังภิกษุชื่อนี้ให้ครองจีวรหลายผืนด้วยกัน ถ้าภิกษุนั้น เขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อน เข้าไปหาแล้วถึงการกำหนดในจีวรในสำนักของเขาว่า ดีละขอท่านทั้งหลายจงจ่ายจีวรเช่นนั้นหรือเช่นนี้ด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรเฉพาะผืนผืนเหล่านี้แล้ว ทั้งสองคนรวมกัน ยังรูปให้ครองจีวรผู้ผืนเดียวเถิดเป็นนิสักขิยะปาจิตตี ถือเอาความเป็นผู้ใคร่ในจีวรดี เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร จบ อนาปฏิวาน ภิกษุขอต่อเจ้าเรือนผู้เป็นญาติหนึ่ง ภิกษุขอต่อเจ้าเรือนผู้ปวารณาไว้หนึ่ง ภิกษุขอเพื่อประโยชน์ของภิกษุอื่นหนึ่ง ภิกษุจ่ายมาด้วยทรัพย์ของตนหนึ่ง เจ้าเรือนใคร่จะจ่ายจีวรมีราคาแพงภิกษุให้เขาจ่ายจีวรมีราคาถูกหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล จีวรวรรคสิกขาบทที่เก้าจบ จีวรวรรคสิกขาบทที่สิบ เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคหบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นมหาอำมาตย์ผู้อุปัฏฐากของท่านพระอุปนันทศากยบุตร ส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไปกับทูต ถวายแก่ท่านอุปนันทศากยบุตรสั่งว่า เจ้าจงจ่ายจีวรด้วยทรัพย์จ่ายจีวรนี้ แล้วให้ท่านพระอุปนันทะครองจีวร จึงทูตนั้นเข้าไปหาท่านพระอุปนันทศากยบุตร ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า ท่านเจ้าข้าทรัพย์สำหรับจีวรสำหรับจ่ายจีวรนี่แลกระผมนำมาถวายเฉพาะพระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าจงรับทรัพย์สำหรับจ่ายจีวร เมื่อเมื่อทูลกล่าวอย่างนั้นแล้วท่านพระอุปนันทศากยบุตรได้ตอบคำนี้กับทูตนั้นว่า พวกเรารับทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไม่ได้ รับได้แต่จีวร อันเป็นของควรโดยกาลเท่านั้น เมื่อท่านตอบอย่างนั้นแล้วทูตนั้นได้ถามท่านว่า ก็ใครๆผู้เป็นไวยไวยาวัจกรของท่านมีหรือ ขณะนั้น อุบาสกผู้หนึ่งได้เดินทางไปสู่อารามด้วยกรณียะบางอย่าง จึงท่านพระอุปนันทศากยบุตรได้กล่าวคำนี้กับทูตนั้นว่า อุบาสกนั่นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกษุทั้งหลาย จึงทูตนั้นสั่งอุบาสกนั้นให้เข้าใจแล้ว กลับเข้าไปหาท่านพระอุปนันทศากยบุตรแจ้งว่า ท่านเจ้าข้าอุบาสกที่พระคุณเจ้าแสดงเป็นไวยาวัจกรคนนั้นคือผมสั่งให้เข้าใจแล้ว ขอพระคุณเจ้าจงเข้าไปหาเขาจักให้ท่านครองจีวรตามกาล ขณะนั้นท่านพระอุปนันทศากยบุตรไม่ได้พูดอะไรกับอุบาสกนั้น แม้ครั้งที่สองแล ท่านมหาอำมาตย์นั้นก็ได้ส่งทูตไปในสำนักท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า ขอพระคุณเจ้าจงใช้สอยจีวรนั้นข้าพเจ้าต้องการจะให้พระคุณเจ้าใช้จีวรนั้น แม้ครั้งที่สองท่านพระอุปนันทศากยบุตรก็ไม่ได้พูดอะไรกับอุบาสกนั้น แม้ครั้งที่สามแล ท่านมหาอำมาตย์นั้น ได้ส่งทูตไปในสำนักท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า ขอพระคุณเจ้าจงใช้สอยจีวรนั้นข้าพเจ้าต้องการจะให้พระคุณเจ้าใช้จีวรนั้น ก็สมัยนั้นเป็นคราวประชุมของชาวนิคม และชาวนิคมได้ตั้งกติกากันไว้ว่า ผู้ใดมาภายหลังต้องถูกปรับห้าสิบกหาปณะ คราวนั้นท่านพระ อุปนันทศากยบุตรเข้าไปหาอุบาสกนั้นครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับเขาว่า ฉันต้องการจีวร อุบาสกนั้นขอผัดว่า ท่านเจ้าข้าโปรดรอสักวันหนึ่งก่อนวันนี้เป็นสมัยประชุมของชาวนิคมและชาวนิคมได้ตั้งกติกาว่าผู้ใดมาภายหลังต้องถูกปรับห้าสิบกหาปณะ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรได้กล่าวคาดคั้นว่า ท่านจงให้จีวรแก่ฉันในวันนี้ละ แล้วยึดพาย ชายพกไว้ ครั้นอุบาสกนั้นถูกคาดคั้นจึงจ่ายจีวรถวายท่านพระอุปนันทศากยบุตรแล้วจึงได้ไปภายหลัง คนทั้งหลายพากันถามอุบาสกนั้นว่า เหตุไรท่านจึงได้มาภายหลัง ท่านต้องเสียเงินห้าสิบสี่สิบกหาปณะ จึงอุบาสกนั้นได้เล่าเรื่องนั้นให้คนเหล่านั้นฟัง คนทั้งหลายต่างพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเหล่านี้เป็นคนมักมากไม่สันโดษ จะทำการช่วยเหลือคนเหล่านี้บ้างก็ทำไม่ได้ง่าย ฉะนั้นท่านพระอุปนันทศากยบุตรเมื่ออุบาสกขอผัดว่าท่านเจ้าข้ากรุณารอสักวันหนึ่งก่อนก็รอไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายได้ยินคนเหล่านั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ฉะไหนท่านพระอุปนันทศากยบุตร เมื่ออุบาสกขอผัดว่าท่านเจ้าข้ากรุณารอสักวันหนึ่งก่อนก็รอไม่ได้ แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประชุมสงฆ์ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในพระเหตุเป็นเค้ามูลนั้นในพระเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า ดูก่อนอุปนันทะข่าวว่าเธออนุบาสกขอผัดว่าท่านเจ้าข้ากรุณารอสักวันหนึ่งก่อนก็รอไม่ได้ ดังนี้จริงหรือ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆบุรุษการกระทำของเธอนั่นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ ไฉนเธอเมื่ออุบาสกขอผัดว่ากรุณารอสักวันหนึ่งจึงไม่รอเล่า การกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ทรงบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนท่านพระอุปนันทศากยบุตรโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความคลุกคลีความเกียจคร้านตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการ คือเพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่อความอยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่งเพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนั้นขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง พระราชาก็ดี ราชอำมาตย์ก็ดี พราหมณ์ก็ดีคหบดีก็ดีส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไปด้วยทูตไปด้วยทูตเฉพาะภิกษุว่า เจ้าจงจ่ายจีวรด้วยทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้ แล้วยังภิกษุชื่อนี้ให้ครองจีวร ถ้าทูตนั้นเข้าไปหาภิกษุนั้นแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรนี้นำมาเฉพาะท่านขอท่านจงรับทรัพย์สำหรับจ่ายจีวร ภิกษุนั้นพึงกล่าวต่อทูตนั้นอย่างนี้ว่า พวกเราหาได้รับทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไม่ พวกเรารับแต่จีวรอันเป็นของควรโดยกาล ถ้าทูตนั้นกล่าวต่อภิกษุอย่างนั้น นั้นอย่างนี้ว่า ก็ใครๆผู้เป็นไวยาวัจกรของท่านมีหรือ ภิกษุผู้ต้องการจีวรพึงแสดงชนผู้ทำการในอารามหรืออุบาสกให้เป็นไวยาวัจก ด้วยคำว่าคนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกษุทั้งหลาย ถ้าทูตนั้นสั่งไวยาวัจกรนั้นให้เข้าใจแล้วเข้าไปหาภิกษุนั้นแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า คนที่แสดงเป็นไวยาวัจกรนั้นข้าพเจ้าสั่งให้เข้าใจแล้วท่านจงเข้าไปหาเขาจะให้ท่านครองจีวรตามกาล ภิกษุผู้ต้องการจีวรเข้าไปหาไวยาวัจกรแล้วพึงทวงพึงเตือนสองสามครั้งว่ารูปต้องการจีวรภิกษุทวงอยู่เตือนอยู่สองสามครั้งยังไวยาวัจกรนั้นให้จัดจีวรสำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนี้นั่นเป็นการดี ถ้าให้สำเร็จไม่ได้พึงยืนต่อหน้าสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเป็นอย่างมาก เธอยืนนิ่งต่อหน้าสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเป็นอย่างมากอย่างไวยาวัจกรนั้นให้จัดจีวรสำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนี้นั่นเป็นการดี ถ้าให้สำเร็จไม่ได้ ถ้าเธอพยายามให้ยิ่งกว่านั้น ยังจีวรนั้นให้สำเร็จเป็นนิสักคียปาจินดีปาจิตตี ถ้าให้สำเร็จไม่ได้ พึงไปเองทรัพย์ก็ได้ส่งทูตไปก็ได้ ในสำนักที่ส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรมาเพื่อเธอบอกว่าท่านส่งทรัพย์สำหรับจ่ายจีวรไปเฉพาะภิกษุใดทรัพย์นั้นหาสำเร็จประโยชน์น้อยหนึ่งแก่ภิกษุนั้นไม่ ท่านจงทวงเอาทรัพย์ของท่านคืนทรัพย์ของท่านอย่าได้ชิบหายเสียหายนี่เป็นสามีจิกรรมในเรื่องนั้น เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร จบ อนาปฏิวาน ภิกษุทวงสามครั้ง ยืนหกครั้ง ภิกษุทวงไม่ถึงสามครั้งยืนไม่ถึงหกครั้งหนึ่ง ภิกษุไม่ได้ทวงไวยาวัจกรถวายเองหนึ่ง เจ้าของทวงเอามาถวายหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่งภิกษุอาทิกรรมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล จีวรวรรคสิกขาบทที่สิบจบ